มาคืนไม่ใช่ไหม
สุดยอดเลยพี่
ไม่ใช่ เขาอะทำเงินหาย
ตัวเองเป็นคนเก็บได้
เอางี้พี่จะเล่าให้ฟัง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ พี่รีบไปทำธุระข้างนอกเสร็จแล้วพี่เอาเงินเนี่ยหนีไว้ใต้รักแร้
ครับ
แล้วก็หยิบขึ้นมาโปรซาปั๊บปุ๊บ เงินก็ร่วงลงไปแล้วพี่ก็ลืม ว่าเงินมันร่วงลงไปตอนไหนพี่ก็จำได้ว่าอ๋อ มันมีเด็กอ้วนๆคนนึง ที่เดินผ่านหน้าบ้านตอนพี่จะออกจากบ้าน เสร็จแล้วเด็กคนนั้นก็เก็บเงินของพี่ไป เดินเดินอยู่ก็นึกว่าเอ๊ะจะเอาเงินไปซื้อของที่อยากได้หรือจะเอามาคืนพี่เขาดี แต่บังเอิญสันดานดี เลยเก็บมาคืนพี่ เหมือนที่น้องทำอยู่ตอนนี้ไง
โหสุดยอดเลยพี่พี่จำได้ไงอะครับ
โอ้มันปูเดียว ไหนก็ไม่กันไหนกันใจกันนั่นเอง
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ ทำดีแล้วมันจะได้อะไรเหรอครับ
ทำดีแล้วได้อะไรอย่างนั้น ทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว กามั่วก็ได้เต็ม10พี่พูดเฉยๆเป็นว่าดีตอนเรียนอะนะ แต่อย่าเอาไปใช้นะมันไม่ได้ผล
ผมไม่เอาไปใช้เลยนะครับ
เดี๋ยวคนแถวนี้เนี่ย จะหาว่าพี่แล้งน้ำใจ เด็กเก็บเงินเป็นแสนได้แล้วไม่ให้เด็กสักบาท เดี๋ยวพี่เช็คเงินก่อนนะว่าครบไหม ครบ
โหพี่จะให้ผมหมดหนี้เลยเหรอครับผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกนะครับ มันเยอะเกินไป
เป็นคนดีจริงๆเลย อ่ะน้องพี่ให้
ขอบคุณครับ
โหคุณ เด็กมันอุตส่าห์เก็บเงินให้ได้ตั้ง100,000คุณให้เขาไปแค่100เนี่ยนะ แรงน้ำใจจริงๆ